สวัสดีทุกคน วันนี้เขาจะพามาเล่นเกม puss mall เนาะ มาเริ่ม ตอนนี้เราไม่ต้องทำอะไรเลย puss mall มันก็เป็นเกมซอมบี้โอ้ยเราตกเราตก พึ่มโอ้ puss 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 กำจัดอีกตัวข้างหลังก่อนทุกคน ชุ่ม พุสพุสหมดยังหมดแล้ว อุ้ยคราวนี้มันมาเยอะอยู่นะ อุ้ยมีตัวม่วงด้วย กำจัดอีกตัวม่วงก่อน ตัวม่วง ตัวม่วงดี นี่ โฆษณา มาละ เริ่มเลย พุสพุสพุสไอ้เอ้าโอ้ยตัวกูตก เดี๋ยวตก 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 โอ้ยเดี๋ยวเราตกโอ้ยมันมาอีก มันมาอีก โอม ตัวบอส ตัวบอสจำหนักว่ะกำจัดตัวนั้นไว้ก่อน อุ้ย ที่อุ้ยเมื่อกี้ไม่ใช่แล้วหรอกไฟดับ โอเค โอ้ย ตัวม่วง ออกไป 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 โอ้ไม่ไม่ไม่ตัวม่วงมันเดินไวมาก อย่ามายุ่งกับฉัน อย่ามายุ่งกับฉัน ตัวม่วงออกไป โอ้โอ้เดี๋ยวเราเสียวตกเอง เย้ ได้แล้ว เล่นแนวนอนไม่ค่อยถนัด เอ้ย เล่นแนวตั้งไม่ค่อยถนัด เราได้กระทามาทุกคน กระทา นี่กระทา อุ้ยไปเดี๋ยวเริ่มเลย เราได้กระทามา สู้ มีกระทาแรง นี่ นี่ นี่ได้แล้ว ไปไป โอ้ย โอ้ มีหิน มีหิน หิน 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 โอ้ ไม่ นี่ โอ้ พุช โซ ไป อุ๊ย เก็บเหรียญไม่หมดเลย เราอยากเป็นตัว จริงๆ อยากเป็นนะ ไป พุช นี่ กระทะ เออ กระทะ ไม้เท้า ทู สู้ สู้ โอ้ย ตก <laughs> เฮ้ย เราตกอะ ทุกคน มาแล้ว เอาค้างอะ อ้าว ทำไมมันค้างอะ ค้าง อะไรเนี่ยทุกคน โอ้ ค้าง คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะทุกคน มันค้าง